สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินเบอร์เกอร์โฮมเมดกันนะครับ นะครับซึ่งเบอร์เกอร์ร้านนี้จะมีชื่อว่าร้านเบอร์เกอร์ MILESTONE นะครับนะครับทุกคนซึ่งที่ร้านจะมีทั้งเบอร์เกอร์ธรรมดาและเบอร์เกอร์โฮมเมดนะครับซึ่งราคาก็จะมีหลายๆราคากันนะครับทุกคนบอกเลยนะครับเบอร์เกอร์ร้านนี้เจ้าของร้านมีโคตรใจดีมากและผมคุยเก่งหล่อด้วยนะครับ <laughs> ก็นะครับผมร้านจะอยู่หน้ามัสยิดรายอนะครับมัสยิดรายอปัตตานีนะครับนะครับร้านจะอยู่ทางเดียวกับร้านอายัมบัง หรือไม่ก็ร้านน้ำยมชา ร้านจะอยู่กับติดร้านน้ำชากุมะนะครับผมโอเคนะครับนะครับหรือไม่ก็มาทางยะรังซอย8นะครับยะรังซอย8นะครับผมทางเข้าหน้าปากซอยจะมีกูโบโตอายอนะครับฝั่งมัสยิดรายอนะครับโอเคนะครับผมทุกคนนะครับซึ่งซอสที่ร้านคืออร่อยมากนะครับผมซึ่งที่ร้านก็จะใช้ผัด สดทุกวันนะครับจะซื้อวันต่อวันเลยนะครับโอเคนะครับนะครับบอกคำเดียวว่ารสชาติโคตรปังมากเลยครับอร่อยมากนะเลยนะครับผมซอสก็อร่อยนะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็อิ่มท้อง ก็สำหรับทริปหน้าเราจะพาไปชมไปกินที่ไหนต่อรอชมกันนะครับ